เอามาดูอีกชนิดหนึ่งอุ้ยตัวนี้นี่รับรองได้บันเทิงอารมณ์ ตัวผอมคอยาว ปากเท่ารูเข็ม แต่ว่าท้องโตตรงอุ้มท้องมันหนักมันหนักมาก อย่านึกว่าเป็นห่านนะเนี่ย เปรตจ้ะเปรต เรียกว่าถ้าเข้ามาขอส่วนบุญเนี่ยที่เปิดหน้าต่างไปเจอนี่นะ แม้เข้ามาดีเนี่ยรับรอง นึกก็มาร้ายกันทั้งนั้นแหละ หมดอารมณ์ดูเลย แล้วปากเท่ารูเข็มเวลาพูดนี่ เสียงออกมายากยากแต่วีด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 อะไรเงี้ย ต้องแปลรหัสกันอีก ยาวทีเดียวเนี่ย นี่ขึ้นมาจากมหานรกเหมือนกัน ดูบุพกรรมเขา ตอนเป็นมนุษย์พอเห็นพระผ่านหน้าบ้านเนี่ย ไม่ยอมทำทานเพราะตัวตนี เพราะนั้นก็ไม่มีกินนะปากมันเท่ารูเข็มอย่างนั้นแหละ แล้วก็ยังไม่พอนะ ห้ามคนอื่นก็ด้วยเวลาเขาจะทำทานนะ คนจะทำทานนะ ไปห้ามคนนี้บอกจะใส่ได้อีติดใจได้อีก็มาอีก บอกอีขี้เกียจเนี่ยเห็นอีกลับไปแล้วอีก็ไปนั่งเฉยๆ นั่งหลับหูหลับตาไม่ได้ทำอะไรเลย พอตอนเช้าก็มาบิณฑบาต บ้านเขาว่าเนี่ยเหมือนขอทานอะไรต่างๆแต่จริงๆพระไม่ได้ไปขอนะไปโปรดสัตว์นะ นี่หมายถึงพระที่เป็นพระแท้เนี่ยไปโปรดสัตว์ เอาบุญไปให้ ไปเป็นเนื้อนาบุญให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยปากเท่ารูเข็ม กว่าอาหารจะรีดลงได้คอยาว ท้องกระป๋อง โตทีเดียวเลยเนี่ย ลำบาก